สไปเดอร์แมนมาเกยตื้นเลยเหรอเนี่ยอืดได้ที่เลยตอนเนี้ย เฮ้ย อ๋ออ๋อสไปเดอร์แมนกิ้ง เย้ โอ้ โดนคลื่นซัดแล้ว โอ้สไปเดอร์แมนโดนคลื่นซัดแล้วโอ้ยเกยตื้นแล้วน้องภพสไปเดอร์แมนเกยตื้นโอ้โห โอ้โห ไอ้ยาไอ้ยา ไอ้ยา นี่มันเป็นท่าใหม่ของสไปเดอร์แมน เอาช่วยฉันด้วย <laughs> อ้าวเป็นฮีโร่ต้องมาช่วยไหมสไปเดอร์แมนมาเกยตื้นเลยเหรอเนี่ยโอ้โหดูสิอืดได้ที่เลยตอนเนี้ย น้องภพสไปเดอร์แมนขึ้นอืด โอ้ย โอ้ย สไปเดอร์แมนอิ่มมากเลยเหรอวันเนี้ยโอ้กินน้ำทะเลไปเยอะ <laughs> ถอดหน้ากากแล้วนะสไปเดอร์แมนอ่ะ กลายเป็นป๊าป๊านี่เอง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอะไรยิงมาข้างหลังเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ย มันจะมีมาอีกหรือเปล่าอ่ะเฮ้ย เฮ้ย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อะไรอะไรยิงมาไม่รู้โอ้ อ๋ออ๋ออ๋อสไปเดอร์แมนกิ้ง